เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเลนส์สำหรับกล้องเซนเซอร์ APS-C ในส่วนของ DSLR กันนะครับ ก็มีหลายคนที่ในช่องผมเนี่ยยังใช้กล้อง DSLR ที่เป็นเซนเซอร์ APS-C กันอยู่นะครับ แล้วก็มีน้องๆหลายคนที่เริ่มจะมาจับกล้องเนี่ยก็เริ่มจากเซนเซอร์ APS-C ก็ถามกันในช่องกันนะครับว่าพี่ผมจะซื้อกล้องตัวนี้มานะครับ 700D 800D อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับ มีเลนส์แนะนำไหมที่ซื้อแล้วแบบสามารถถ่ายได้ทั้งงานอะไรเงี้ยนะครับผมก็นึกว่าแบบว่ายุคนี้เนี่ยมันจะหมดไปแล้วนะตากล้องโรงเรียนอะไรเงี้ยคิดว่าหลายๆโรงเรียนคงจะแบบมีอาจารย์มีอะไรที่เขาถ่ายแทนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พอไปดูแล้วเนี่ยก็กลับไม่นะครับก็ยังใช้เด็กในการแบบไปถ่ายรูปในโรงเรียนอยู่เป็นตากล้องโรงเรียนอะไรเงี้ยแหละนะครับโอเคก็ช่างมันเรื่องนั้นนะครับก็หลายคนก็จะเอากล้องไปถ่ายพวกพิธีอะไรอย่างนี้แหละเนาะถ้าเลนส์ที่ผมแนะนำนะครับก็จะมีอยู่ 2-3 ตัวนะครับผมก็ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่าแล้วแหละนะครับแต่ว่าก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับก็คือ EFS 1835 f 3.5 ถึง 5.6 นะครับ IS USM นะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เปิดมานานแล้วนะแต่ว่าจะเป็นตัวที่ใหม่สุดแล้วนะครับในตระกูล 1835 นะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีตัวที่มันเก่ากว่านี้อีกนะครับจะเป็นระยะ 1835 เหมือนกันนะครับก็ตัวนั้นก็จะเป็น 1835 ISSTM นะครับตัวนั้นจะเป็นตัวค่อนข้างที่จะเก่ามากแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับเป็น USM นะครับราคาประกันศูนย์เนี่ยอยู่ที่ 22,400 นะครับแต่ว่าผมก็แนะนำว่าให้ซื้อพวกประกันร้านซื้อมือสองดีกว่านะครับไม่ต้องไปถึงขั้นซื้อของมือหนึ่งหรอกนะมือหนึ่งมัน 20,000 กว่าบาทครับผมว่า 20,000 ซื้ออย่างอื่นดีกว่านะอันนี้แนะนำสำหรับน้องๆนะครับว่าเอ้ยจะต้องการเลนส์ตัวเดียวจบเนี่ยนะครับตัวเนี้ยระยะที่ 18 135 ถ้าเอาไปคูณกัน 1.6 แล้วก็จะประมาณระยะ 24 28 ประมาณนี้นะครับก็จะเทียบได้กับระยะประมาณนั้นในบนกล้อง full frame นะครับแต่ว่ากล้องเราเป็น APS-C เนี่ยก็จะได้ระยะแบบมาตรฐานแหละนะครับถามว่าทำไมถึงใช้ 18 135 นะครับด้วยความที่เป็นเลนส์ที่อเนกประสงค์ดีนะครับก็ถ่ายกว้างได้ถ่ายซูมได้นะครับแล้วก็ f 3.5 ถึง 5.6 เนี่ยเอาไปถ่ายงานพิธีพวกงานโรงเรียนอะไรส่วนมากจะจัดตอนเช้าอยู่แล้วใช่ไหมนะครับเรื่องของแสงเนี่ยก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไม่ต้องการที่จะแบบคุณภาพอะไรเยอะนะครับด้วยกล้องที่เป็น APS-C ด้วยแล้วเนี่ยนะครับก็ 18 135 ก็จะตอบโจทย์มากมีการสั่นมาให้นะครับแล้วก็โฟกัสเนี่ยสามารถเอาไปถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น 2470 f4 IS เนาะอันนี้จะเป็น 2470 ตัวแรกนะครับที่ผมแนะนำนะครับราคามือ2นะครับใน Facebook เนี่ยนะฮะตอนนี้อยู่ที่ 12,000 บาทนะครับราคาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับตัว 2470 f4 เนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่ เรียกว่าเมื่อก่อนผมใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่คมมากนะครับด้วยความที่เป็นเลนส์ L ด้วยนะครับสามารถถ่าย macro ได้นะครับสามารถล็อกเลนส์ได้นะครับเลนส์ไม่ไหลแล้วก็ด้วยความที่เป็น f4 เนี่ยนะครับมันก็ถ่ายมาค่อนข้างคมชัดอาจจะไม่ได้ละลายหลังมากแต่ว่าเรื่องของความคมเนี่ยติดบนเซนเซอร์ APS-C เนี่ยนะครับเหลือๆนะครับผมแล้วก็ได้ความหล่อด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเลนส์ขอบแดงเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับแล้วก็ผมใช้มาเมื่อก่อนด้วยนะครับติดบนตอนนั้นน่าจะ 80D 70D ประมาณนี้นะครับก็คุณภาพใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับตัวสุดท้ายนะครับ โอ้ยเนาะ ก็เป็นเลนส์ที่ดีมากๆนะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่ผมแนะนำน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่เป็นเลนส์เอาไปใช้แบบซูมก็ได้นะครับถ่ายกว้างก็ได้นะครับผมก็คือเป็นเลนส์ EF 24 105 f4 นะครับราคาตัวนี้ก็เท่ากับราคา 2470 เลยนะครับนะในราคามือ2นะครับก็ตัวนี้เนี่ยนะครับคือมันมีข้อถกเถียงกันมาก่อนอยู่แล้วนะครับตอนที่เมื่อก่อนเนาะสมัยยุคผมไม่รู้ว่ายุคนี้ยังเป็นอยู่ไหมแต่คิดว่าน่าจะเป็นอยู่นะครับก็คือว่าระหว่าง 2470 f4 นะครับกับ 2405 f4 เนี่ยเลือกซื้อตัวไหนดีใช่ไหมครับก็คือถ้าเราดูเรื่องของสเปคกันก่อนนะครับตัว 2405 เนี่ยจะได้ซูมที่ไกลกว่าถูกไหมนะครับแล้วก็ขนาด f เนี่ยก็เท่ากันนะครับอยู่ที่ f4 นะครับทั้ง 2470 แล้วก็ตัวนี้เลย 2405 นะครับแต่ว่าเจ้าตัว 2470 เนี่ยนะครับมีที่ล็อกเลนส์แล้วก็ขนาดพกพาเนี่ยจะกระทัดรัดกว่านะครับเพราะว่ามันระยะสั้นกว่านั่นเองนะครับส่วน 2405 เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของการซูมที่มากกว่าแต่ว่าก็แลกมาด้วยกับความยาวของเลนส์ที่มากกว่านะครับแล้วก็เรื่องของการเลนส์ไหลนะครับไม่มีที่ล็อกเลนส์นั่นเองนะครับก็เป็นที่ถกเถียงกันซึ่งตัวนี้ผมก็จะแนะนำอย่างนี้ว่าลองดูนะครับลองดูตามการใช้งานของเราถ้าเราต้องการที่จะซูมไกลๆถ้าถ่ายพิธีจริงๆเลยนะพิธีแบบพิธีในงานเลยจริงๆอ่ะผมก็จะแนะนำ 24-105 เพราะมันซูมไกลกว่ามีโอกาสได้ภาพมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปแบบโรงเรียนเราอาจจะไม่ได้ซูมไกลมากอะไรเงี้ยเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องการซูมมากเนี่ยผมว่า 24-70 ก็โอเคนะเพราะว่าถ้าพูดถึงว่าในเรื่องของ line up เนี่ยนะ 24-70 เนี่ยจะดูเป็นเลนส์ prime มากกว่า 24-105 นะครับอันนี้คือตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะถ้าเราที่ดูกันมาเนี่ยนะครับ 24-70 เนี่ยดูจะมีแบบความคมชัดเรื่องของวัสดุอุปกรณ์อะไรเงี้ยมากกว่านะครับถ้าจัดกันเป็น tier นะผมให้ 24-70 เนี่ยมันอยู่สูงกว่า 24-105 นะครับอันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับที่ผมจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่จะเอาซื้อเลนส์นะครับไปติดกล้องเซนเซอร์ APS-C นะครับ DSLR เนาะนะครับถ้าเป็น mirrorless ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็ลองขอกันเข้ามาดูแล้วกันนะครับเพราะว่า mirrorless เนี่ยก็เซนเซอร์ APS-C พวก R7 R10 เนี่ยก็มีคนที่เขาถามเข้ามากันอยู่นะครับแต่ว่าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดอยากรู้ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบน DSLR เนี่ยผมจะแนะนำ3ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่คุณซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็สามารถเอาไปใช้ต่อประโยชน์ได้เยอะนะครับ18-135 เนี่ยก็จะได้ประโยชน์สูงสุดราคาถูกแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ24-70 เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของการพกพาความหล่อแล้วก็เรื่องของการถ่ายความคมชัดเนี่ยนะครับเลนส์ prime ด้วยนะครับมีที่ล็อกเลนส์เนี่ยก็จะได้นะครับส่วนถ่ายวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าตัวมอเตอร์ของ 24-70 เนี่ยมันเป็นมอเตอร์ USM นะครับซึ่งมันเป็นมอเตอร์ที่แบบถ่ายวิดีโอค่อนข้างที่จะวูดวาดวูดวาดนะครับมันจะโฟกัสเร็วมันจะไม่โฟกัส smooth นะครับส่วน 24-105 เนี่ยนะครับก็จะเป็นเลนส์ที่แนะนำสำหรับคนที่ต้องการซูมเยอะๆนะครับแล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะไม่ค่อย smooth เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเป็นเลนส์ L หลายๆเลนส์ที่เป็น EF เนี่ยนะครับจะใช้มอเตอร์ USM หมดเลยนะครับถ่ายวิดีโอก็เลยจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลนส์3ตัวที่ผมแนะนำไปนะครับส่วน 18-200 อะไรเงี้ยนะครับก็อันนี้มันก็จะ ได้ในเรื่องของการซูมเพิ่มเติมนะครับผมก็อันนี้ลองไปหาข้อมูลกันดูเพิ่มเติมนะครับถ้าจะเอาเลนส์ที่ถ่ายตัวเดียวจบเลยเนี่ยนะครับแบบถ่ายงานถ่ายอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นเลนส์พวกเนี่ยครับระยะ 18 นะครับบนเซนเซอร์ APS-C ถ้าเป็น full frame ก็ระยะ 24 นะครับแล้วก็เลนส์เนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกครับที่เป็นเลนส์แบบถ่ายได้หลายๆระยะนะครับ24 105 24 70 18 135 18 200 นะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมอย่างอื่นก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูแล้วกันเรื่องของ skin tone เรื่องของการใช้งานอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีเลนส์กับตัวเนาะนะครับก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆจากทางผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ